ทะดาง ก็สวัสดีนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่บ่อตกปลาสามพี่น้องนะฮะ นี่มาสองคนมากับ นัดเจิด ได้ตัวแล้ว เพิ่งประกอบเบ็ดเสร็จนะฮะ ก็เมื่อวานเป็นทริปค่าคัน300นะครับออกหมดก็ปลานิลทับทิมอะไรพวกเนี้ยสวายปลาช่อนปลาดุก แต่หนักไปทางปลานิลปลาทับทิมนะครับ ก็วันนี้เป็นเก็บตกนะครับเก็บตก วันแรก200แต่ก็จะเปิด200ยาวไปเรื่อยๆ บ่อตกปลาสามพี่น้องนะครับคลอง14ลำลูกกา ไม่พูดเยอะลุยกันดีกว่า เนี่ยเม็ดท่วมเลย <laughs> ไม่เห็นเหยื่อไง
หางปลาดุก
เฮ้ยมาแล้ว <laughs> ขึ้นกระทุ่นแล้ว เฮ้ยเอาละเอาละเอาละมีอาการมีอาการเต่าเปล่า เต่าไหม โอ้ ไม่ใช่เต่าเว้ยไอ้นี่นี่เอง <laughs> ทำหลุมอ่ะ <laughs> เม็ดท่วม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 มา ทับทิมทับทิม ยึกอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยของผมเนี่ยยังอยู่เลยเนี่ย อะไรก็ไม่รู้อะ ยกเว้ยตอนนี้ยกเว้ย แดดเดียวปนิน เนี่ย <laughs> หย่อนนั่นตรงนี้แหละ นี่เล็มเบาด้วย เป็นปลา โอ้โหไลสวย
โอ้ เป็นคนเอาปะวะ
โอ้โหสวยไวเลยเอ้ยคนไม่ได้ปลาอย่าเอาผ้าไปใช้ โอ้โห โอ้เต็มปากเลย เดี๋ยวฝูงหาย ไม่ได้คุ้มก่อนเดี๋ยวฝูงหาย นี่เดี๋ยวฝูงหายเดี๋ยวฝูงหาย อันนี้ โอ้ยพันอย่าขาดนะ
นะ มันขึ้นเป็นกำลัง
ลังเล็กนิดเดียวเองไอ้หน่อยเดียว
ขึ้นทีนึงว่า
ถอนอย่างนี้เหรอ อืม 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 เฮ้ยทำงานหน่อยดิแก คุ้มหน่อย
ได้แล้วนะ
เอาทับทิมดิ
ทีมกินใหญ่ไม่มัน ปลาใหญ่
ทับทิมทิม ขึ้นข้อลงข้อสับไว้ก่อน <laughs> เริ่มใช้สวยขึ้นมาแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ดูดีกว่า
ตักตัวนู้นดีกว่า ตัวนี้น่าตักกว่า ตัวนี้น่าตักกว่า
มีปลาเล็กมากินอยู่ข้างในกันด้วย
เออโอ้โหตายสวยตายใหญ่เว้ย
เออ
เฮ้ย
จริงๆไม่ทำปลาเล็กมันออกมากินรอบๆนอกมันด้วย
กินริมตลิ่งไง นินไซส์สวยนะ
โอ้ใหญ่อยู่นี่เว้ย
อยู่ริมตลิ่งว่ะ อ้าว ไม่นึกว่าตัวเล็ก มันตอกเป็นตัวเล็กอะตักตักตัก กลายเป็นทับทิมเฉยเลย แต่ข้างนอกอาการแปลกว่ะ ตกแล้วมันวัดไม่ได้ตัว
โอ้ยเดี๋ยวเอ้ย ยังอีก
บอกน่าอร่อย
พอ สัญญากูพอ
โอ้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 
เปลี่ยนเป็นไปเอามันก็สนุกไม่ได้
หมายความว่า
แยกประเภท
หมายความว่าปลาไอ้นี่ไงใช่ปะล่ะ
แยกประเภท
เออ
แยกประเภทปลา
มันแดกง่ายจังอะ เฮ้ย
เหยื่อเขาดี
อะไรอ่ะ
นี่ไงลำกับขนมปังป่น
คนอื่นเขาทำแบบเนี้ย
ปลามันกินใกล้ๆเห็นแต่ละคนนู่นโยนแม่งข้ามฝั่งอะมั้ง
เห็นไหมเห็นคันยาวผมวางนอนอยู่ไหมเนี่ย
ฮะ
ไกลๆมีแต่ตัวเล็ก
เนี่ยนอนแล้วแต่ไกลๆตกไม่แดก
เหรอ
ปลากินใกล้กินอยู่แค่เนี้ย
หรืออีกส่วนหนึ่งมันเพราะคนเยอะป่ะ
ไม่เหรอ
จริงเหรอ
เขาตกกันไกลเองแหละ
เอาเวียงไปข้ามไปไกลๆเงี้ยนะ
กลางๆอย่างเงี้ย
โอ
ตกกลางบ่อได้แต่ตัว้เล็กเนี่ยนั่งเซ็งอยู่ครึ่งชั่วโมง
เฮ้ย บ้าบอ
นั่งดูสิ
นั่งดูดิ
บ้าไปแล้ว
ตกปลากินอยู่แค่นี้ก็ตกกัน
โทรศัพท์ไปไหนวะ
ไกลลิฟ ได้เวลากลับแล้วนะ กำลังเก็บของอยู่เดี๋ยวเรามาดูปลาก่อนปล่อยให้น้าเก็บคนเดียว เดี๋ยวเปิดกล้องหน้าให้ดูนะฮะ กล้องหลัง เดี๋ยวขอปลาขึ้นก่อน เดี๋ยวมาดูกล้องหลังกัน ดูกล้องหลังกัน กระชังนี้จะเป็นทับทิมนะ ไซส์2ตัวโล3ตัวโลนะครับ นี่ ทับทิมนะครับ ส่วนเราแยกกันไว้นะ กระชังนี้ก็จะเป็นปลานิลนะ ไซส์2ตัวโล3ตัวโลแล้วก็มีไซส์เล็กบ้างไซส์เล็กนับได้นะไซส์ 3-4 นิ้วนับได้จะเป็นประมาณสัก20กว่าตัว นอกนั้นเป็นไซส์ใหญ่ๆนะฮะ บ่อตกปลาครับสามพี่น้อง ค่าคัน200 บาทบ่อหนึ่งนะปลานิลทับทิมนี่บุฟเฟ่ออกหมดนะ ออกหมดแล้วทุกปลาแล้วครับ ก็เดี๋ยวไว้วันหลังจะมาใหม่ วันนี้รีบกลับก่อนบ่าย 3แล้ว ต้องไปรับเด็กนักเรียนนะ บ่อตกปลาสามพี่น้องคลอง14ลำลูกกานะครับ ฝากด้วยนะครับ ไปแล้วครับวันนี้ สวัสดีครับ